สวัสดีครับจาก marvinmaxaudio นะครับวันนี้จะมาแนะนำสินค้ารุ่นใหม่นะครับจาก WiiO กล้องรอบคัน 360 องศาสามารถบันทึกได้นะครับ 4 มุมกล้อง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2020 นะครับ และรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ มาดูการติดตั้งของกล้องนะครับว่าเราติดตั้งตำแหน่งไหนกันบ้าง ก็เริ่มต้นด้วยจากด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็กระจังด้านหน้านะครับก็จะฝังเข้าไปที่ ตำแหน่งของกล้องแต่ละจุด ส่วนด้านหลังนะครับก็จะติดตั้งตรงกรอบป้ายทะเบียน หลายท่านถามว่า ภาพที่ออกมาประมวลผลกันยังไง4กล้องที่เราติดไปนี้นะครับมันจะมีสมองกลอัจฉริยะที่สามารถจำลองภาพเหตุการณ์จากกล้อง4ตัวนี้ ให้มาแสดงผลบนหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพจะออกมากันแบบไหน รุ่นนี้มาพร้อมกับจอยสติ๊กนะครับสามารถที่จะเลือกมุมกล้องได้จากจอยสติ๊กนะครับหรือบางท่านก็เรียกว่า iDrive นะครับ ความอัจฉริยะในการประมวลผลของกล้องตัวนี้นะครับจะแสดงผลแบบ3มิติ มีความคมชัดสูงมาก ความคมชัดระดับ Super HD การประมวลผลของ CPU รุ่นนี้ smooth กว่ารุ่นก่อน มีความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน การเลือกมุมมองของกล้องนะครับก็จะมีเมนูด้านล่างนะครับ จะสามารถเลือกได้มากกว่า 20 วิวกันเลยทีเดียว การใช้งานง่ายและก็สะดวกมากๆนะครับเพราะเราเลือกจาก iDrive นะครับ ส่วนมุมมองจากกล้องหลังนะครับก็จะมีมุมมองที่กว้างมากกว่า WiiO รุ่นก่อน ฟังก์ชันที่เหนือชั้นกว่า WiiO รุ่นก่อนนะครับก็จะเป็นเมนูด้านล่างนี้นะครับที่จะเลือกผ่านทาง iDrive หรือ Joystick นะครับสามารถเลือกได้หลากหลายมุมมอง เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ทุกมุมมอง ซ้ายขวาหน้าหลังหรือ Top View มุมใกล้มุมไกลมุมประชิดทุกมุมได้หมดเลยนะครับ และกล้องรุ่นนี้นะครับเมื่อมีการสตาร์ทรถ กล้องจะทำการสแกนหาวัตถุสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบตัวรถนะครับ ซึ่งจะทำให้เรามั่นใจในยามขับขี่มากขึ้นและขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น บันทึกเหตุการณ์ย้อนหลังผ่านทาง USB และ SD card แสดงผลกับกล้องทั้ง4มุมมองได้ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นของกล้อง WiiO 360 องศา 3D สนใจทักเข้ามาสอบถามตามที่อยู่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถสัมผัสความอัจฉริยะของกล้องรุ่นนี้ได้นะครับ ที่ marvinmaxaudio Khonkaen นะครับ หรือตามที่อยู่ท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ